ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่า Venio มีอะไรใหม่บ้างครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Product Update นะครับของ quarter ที่ สี่ เป็น quarter สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผม
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาถ้าได้สังเกตนะครับเราได้มีการออก announcement นะครับเรียกว่าทุกๆ สอง อาทิตย์เลยนะครับให้กับผู้ใช้ของเราได้เห็นว่าจริงๆแล้วในแต่ละ สอง อาทิตย์เนี่ยเรามีอัปเดตใหม่อะไรบ้างนะครับน่าจะได้เห็นเลยว่านะครับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ
อ่าครับ
แล้วก็อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย announcement ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ผู้ใช้ของ Venio เราสามารถใช้งานได้ เป็นยังไงบ้างครับตัว
ใช่ครับ
announcement
โอเคครับ ถ้าใครนะครับมีประกาศอะไรที่อยากจะประกาศตัว announcement เนี่ยนะครับก็สามารถมาที่ตั้งค่าของเรา แล้วก็สามารถสร้างประกาศขึ้นมา แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยครับว่าอยากจะประกาศไปถึงกลุ่มคนกลุ่มไหนเฉพาะเซลล์เฉพาะผู้บริหารทำได้เลย
ตัว announcement ก็จะขึ้นมานะครับบนมือถือเลยนะครับทำให้ทีมเซลล์ของท่านนะครับได้รับทราบข่าวสารได้อย่างรวดเร็วนะครับรอบที่แล้วนะครับเราได้เปิดตัวฟีเจอร์
อีกหนึ่งฟีเจอร์ใช่ครับ
quotation นะครับเรียกว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับผมก็อยากแจ้งว่าครบครันยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ใน quotation รอบนี้นะครับเราได้ปรับในเรื่องของหน้าเราเรียกว่าหน้า preview quotation ใหม่นะครับที่สามารถดูข้อมูลใบเสนอราคาก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้าได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเราเพิ่มการตั้งค่านะครับตามที่ลูกค้าหลายคนต้องการก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษวันนี้สามารถเลือกได้เลยครับเรายังทำ setting ต่างๆให้ไม่ว่าจะเป็นส่วนของหัว quotation อยากจะแสดงผลข้อมูลเบอร์โทรศัพท์นะครับอ่าไม่อยากแสดงข้อมูลเรื่องของ product code หรือว่ารหัสสินค้าเนี่ยอันเนี้ยสามารถ config ได้ตามอิสระเลย
แล้วก็สามารถส่งในรุ่นที่เราต้องการให้กับลูกค้าได้ณเวลานั้นเลยนะครับเรียกว่าเป็นการ config แบบ real time เลยทีเดียวสำหรับตัว quotation นะครับแล้วจริงๆแล้วในรอบนี้เราก็ยังมีการปรับปรุงในเรื่องของ เอ เอ็ม นะครับในการทำกิจกรรมเข้าพบลูกค้ามีอะไรใหม่บ้างครับในส่วนของเอ
โอ้
เอ็ม
รอบนี้เนี่ยเราปรับถึง สาม อย่างด้วยกันเลยนะครับ เรื่องแรกเนี่ยนะครับเราเพิ่มฟีเจอร์ใหม่นะครับเพื่อรองรับในหลาย scenario นะครับที่วันนี้เนี่ยเราอาจจะเจอปัญหาว่าบางครั้งทางหัวหน้างานหรือ manager ครับอาจจะไม่ได้มีเวลาเข้ามาอนุมัติงานนะครับดังนั้นเราเลยเพิ่มการตั้งค่าตัวหนึ่งเข้ามาครับก็คือว่าเราสามารถที่จะอนุญาตให้พนักงานของเราเนี่ยเช็คอินได้ครับแม้ว่าหัวหน้างานอาจจะยังไม่ได้เข้ามารีวิวหรือว่าอนุมัติ ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกนะครับในการทำงานบางครั้งเนี่ยเขาไปถึงหน้างานเขาได้สามารถเช็คอินได้เลยนะครับ
แล้วก็ถัดไปนะครับเราพบว่าบางลูกค้าเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของเช็คอินเช็คเอาท์นะครับแต่ว่า
ครับ
อยากจะใช้ในการวางแผนการทำงานนะครับสามารถเซตเพื่อที่ไม่ต้องเช็คอินเช็คเอาท์ได้วันนี้ก็รองรับแล้ว นะครับไม่เพียงเท่านั้นเรายังมีฟีเจอร์ใหม่เราเรียกว่า To do after checkout หลังจากที่เราทำกิจกรรมตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราเข้าพบลูกค้าเราเช็คอินคุยกับลูกค้าเรียบร้อยเราเช็คเอาท์ระบบจะขึ้นหน้าจอหนึ่งมาแนะนำว่ามีอะไรบ้างที่สามารถทำได้หลังเช็คเอาท์
ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้เราเข้าพบลูกค้าแล้วเราอาจจะอยากรู้ว่ามีแผนงานต่อไปเนี่ยจะต้องไปวันไหน ค่าใช้จ่ายที่เขาต้องเบิกนะครับ หรือเมื่อไปคุยกันหน้างานเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยมันเกิดเรื่องของโอกาสทางการขายขึ้น เขาก็สามารถที่จะอัปเดตในส่วนนี้ได้เลย
ใช่ครับ ตัวนี้เราออกแบบมาให้อย่างชาญฉลาดนะครับ เพื่อช่วยเหลือทีมขายโดยเฉพาะนะครับ ว่าเขาอาจจะสามารถอัปเดต Contact ได้ อัปเดต Location ได้ อาจจะอัปเดตดีลได้นะครับ หรืออาจจะเปิดเคสใหม่ได้นะครับ เราพยายามวางฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ที่ตัวระบบสามารถช่วยเหลือทีมขายเนี่ยมาแนะนำให้เขาเห็นฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็เข้าใช้งานได้อย่างสะดวกที่สุดครับ เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของเว็บกันบ้างดีกว่านะครับ ตัว web interface ของระบบ Venio เอง ก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนโฉมนะครับเลยก็ว่าได้นะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะได้เห็นแล้วนะครับ ก็คือตัวหน้า Home ใหม่นะครับผม
ดึงเอาทุกอย่างนะครับที่จำเป็นสำหรับผู้ใช้เนี่ยขึ้นมาแสดงผลในหน้าเดียวกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Quick Menu นะครับที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงเมนูต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้น สามารถสร้างลูกค้าสร้างใบเสนอราคานะครับสร้างดีลใหม่สะดวกจริงๆนะครับรวมไปถึงวันนี้เนี่ยมาแล้วครับ New Feed สำหรับบนหน้าเว็บไซต์ มากไปกว่านั้นนะครับเรายังเพิ่มในส่วนของงานต่างๆนะครับที่ระบบวันนี้เราจะดึงมาให้เลยครับว่าวันนี้มีงานไหนที่รอคุณทำอยู่บ้าง งานไหนที่เลยกำหนดเวลาไปแล้ว หรือนะครับในส่วนของ Manager หรือผู้บริหารเองเนี่ยครับยังสามารถดูได้มากกว่านั้นอีกครับ เช่น เราดูว่าวันนี้เนี่ยมีพนักงานเนี่ยไปทำงานที่ไหนบ้างนะครับสามารถขึ้นมาดูได้เลยใครว่าง ใครไม่ว่างนะครับจะได้สามารถจัดสรรงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับเรายังเพิ่มนะครับในส่วนของอลูกค้าที่เขาดูแลนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับไฟล์ต่างๆที่อัปโหลดล่าสุดเข้าไป เรียกได้ว่าหน้าเดียวกันเนี่ยครับโอ้โหแสดงทุกอย่างเลย
แต่ไม่เพียงเท่านี้นะครับในส่วนของเว็บเองเนี่ยเราได้ยังมีการปรับในส่วนของ dashboard แล้วก็ report นะครับเพื่อตอบโจทย์ทางผู้บริหารนะครับให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
ต้องบอกว่าเรามีการปรับเปลี่ยนแทบจะทุก report เลยนะครับ เราได้ใส่เรื่องของข้อมูลสรุปต่างๆ ให้ด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลสรุประยะเวลานะครับ เรื่องของการใครที่ทำงานเยอะที่สุดนะครับ ลูกค้ารายไหนที่ดูแลเยอะที่สุด อย่างเงี้ยเป็นต้นครับ เราเพิ่มให้กับทุกๆ report เลย ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าเรามีมากกว่า สิบห้า report เลยทีเดียวนะครับ
เราได้เพิ่มในเรื่องของตัว Executive Summary นะครับ Report ตัวนี้เนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด สอง Report ด้วยกันนะครับ ก็คือตัว Lead Follow Up แล้วก็ตัว Activity Report
ทางผู้บริหารหลายท่านเนี่ยยังอยากจะดูข้อมูลรายบุคคลของทีมขายนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนนี้ที่ผ่านมานะครับเราจึงพยายามออกแบบตัว รายงานตัวนี้ครับเพื่อที่ว่าเราจะสรุปข้อมูลนะครับการทำงานของทีมขายแต่ละท่านเนี่ยภายใน เอ สี่ ใบเดียวนะครับที่สามารถเห็นได้เลยครับว่าวันนี้เนี่ยเขาดูแลลูกค้าเป็นยังไงบ้าง มีลูกค้ารายไหนที่เข้ามาใหม่นะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของ Visit Summary เนี่ยมันจะเห็นหมดเลยครับว่าอ๋อในเดือนนี้เนี่ยเขาไปพบลูกค้าเป็นยังไง มีแผนงานยังไงบ้างโหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับยังไงนะครับลองใช้งานดูนะครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดเนี้ครับก็มาจาก feedback แล้วก็ Insight จาก User ทุกๆท่านเลยนะครับเราพิถีพิถันมากในการเลือกข้อมูลที่จะมานำเสนอ ต้องเรียนตามตรงว่า Report ทุกตัวของ Venio เนี่ยออกแบบมาให้สามารถ Export ไปเป็น Excel ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่เราพัฒนาตัว Dashboard ขึ้นมาใหม่หรือว่าตัว Executive Summary เนี่ยข้อมูลตรงไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดที่จะทำให้ตัวบริษัทเองครับเห็นภาพแล้วก็ดึงข้อมูลสามารถมาช่วยในการวิเคราะห์แล้วก็การตัดสินใจแล้วก็การบริหารงานขายได้อย่างยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
นอกเหนือจากส่วนหน้าเว็บเนี่ยยังมีอีกหนึ่งส่วนนะครับที่วันนี้เนี่ยเรามีการเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะได้เห็นไปแล้วนะครับนั่นก็คือในส่วนของเรามีการแจ้งเตือนผ่านอีเมล notification
ระบบของเราอะครับจะมี noti ผ่านแอปอยู่แล้วนะครับเราค้นพบว่านะครับเพื่อช่วย User ได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยเราเลยเพิ่มช่องทางในการแจ้งผ่านอีเมลไว้ด้วยนะครับที่น่าสนใจเนี่ยคือเราเพิ่มในเรื่องของตัว Daily Email หรือเรามองว่าเป็นตัว Daily Agenda Email นั่นเอง
ตอนนี้เราส่งทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับอ่ะผมอยากยกตัวอย่างให้ฟังนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเป็นตอนเช้าทีมขายเองอะครับจะมีข้อมูลอีเมลเนี่ยส่งเป็น summary สรุปว่าในวันนี้ครับทีมขายเนี่ยเขามีงานอะไรที่เขาต้องทำบ้างนะครับเขามีลูกค้าคนไหนที่เขาอาจจะสร้าง follow up การติดตามเอาไว้ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ทางทีมขายไม่ลืมนะครับที่จะต้องเข้าไปพบลูกค้าในช่วงเย็นระบบเนี่ยก็จะส่งรายงานสรุปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในกรณีที่บางครั้งนะครับทีมขายอาจจะพลาดบางงานไปหรืออาจจะยุ่งในช่วงระหว่างวันนะครับตอนเย็นก็จะมีการส่งกลับมาเตือนนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าทุกงานเนี่ยลูกค้าทุกคนเนี่ยจะได้รับการดูแลได้อย่างดีที่สุดนะครับ
น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับ session นี้นะครับก็เรียนตามตรงว่าที่แชร์เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการอัปเดตเป็นแค่ไฮไลท์ของฟีเจอร์ที่เรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรายังมีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็
ครับ
เรายังมีอะไรอีกมากมายที่เราวางแผนจะทำไว้นะครับก็ยังไงรอติดตามในส่วนของ Product Update รอบหน้านะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ Happy Holidays นะครับ Happy New Year Merry Christmas ครับครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
รอบหน้าเราจะแชร์ในเรื่องของ Venio for Service ตอบโจทย์ช่างนะครับหรือว่าบุคลากรที่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปหน้างานของลูกค้านะครับเพื่อบำรุงรักษาเพื่อ support ลูกค้าหน้างานนั่นเองนะครับก็สามารถใช้ตัว Venio ได้
Venio Connecting Your Customer.
To you and your kin.